สวัสดีค่ะ หลาย ๆ คนนะคะที่มีการใช้งานตัว Google Chat ไม่ว่าจะใช้ผ่านทาง Gmail หรือว่าทางแชทนะคะ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่าแอปนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะพาทุกคนไปรู้จักกับฟีเจอร์นี้ให้มากขึ้นกันค่ะ ค่ะ โดยฟีเจอร์ที่ชื่อว่าแอปตัวนี้นะคะ จะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่มุมซ้ายนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่อยู่ถัดจากคำว่า Shortcut Space แล้วก็แอปนะคะ แล้วก็ค่อยเป็น Direct Message ใช่ไหมคะ ซึ่งแอปตัวนี้นะคะจะเป็นฟีเจอร์นะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใน Marketplace ของ Google นะคะ แล้วก็ไปเลือกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มันเป็นส่วนของ Third Party นะคะ เข้ามาเชื่อมกับตัวของ Google Workspace ได้ ซึ่งวิธีการนะคะก็คือว่าเราสามารถที่จะไปที่ New Chat ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เลือกไปที่ไฟล์แอปนะคะ ซึ่งพอเราเข้าไปในไฟล์แอปแล้วเนี่ย จะต้องบอกว่าใน Marketplace อันนี้นะคะ แอปพลิเคชันทั้งหมดจะเป็น Third Party หมดเลยค่ะ เราสามารถเลือกแอปที่เราสนใจนะคะ แล้วก็บางอันนะคะอาจจะเป็นค่ายดังๆ ที่เรารู้จักกันนะคะ เช่นในส่วนของ Salesforce ใช่ไหมคะ อาจจะมีคนใช้เนาะ หรืออย่าง AHA ก็มีเหมือนกันนะคะ เราสามารถเลือกแอปพลิเคชันพวกนี้เข้ามาติด เพื่อให้การใช้งานตัว Google Workspace ของเราอะค่ะ สะดวกมากยิ่งขึ้นได้ แต่วันนี้นะคะเฟิร์นจะแนะนำอยู่ประมาณสัก 1 อันแล้วกันค่ะ เป็นของ Google เองนะคะ นั่นก็คือตัวแอปนะคะที่ชื่อว่า Google Drive นะคะ เราสามารถที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Drive ได้เลยนะคะ ซึ่ง Google Drive อันนี้นะคะจะเป็นตัวเสริมนะคะที่ทาง Google เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองเนาะเราสามารถที่จะเลือกนะคะ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปได้เลย ตัว Google Drive ตัวนี้นะคะ จะทำหน้าที่คล้ายๆ เป็นเหมือนแชทผู้ช่วยค่ะ ทุกครั้งที่มีการแชร์เอกสารใน Drive นะคะ หรือว่ามีการคอมเมนต์นะคะ เขาจะมีการ track หาเราตลอดค่ะ ก็เหมือนมีคนผู้ช่วยคอยส่งแชทบอกเรานะคะว่าเฮ้ยไฟล์นี้มีคนคอมเมนต์นะ ไฟล์นี้มีคนแชร์มาให้เรานะ จะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วนะคะ การทำแอปนะคะใน Google Chat เนี่ยจริงๆ แล้วนะคะ ในแต่ละบริษัทถ้าเกิดว่ามีทีมผู้พัฒนานะคะ หรือว่าทีม Development เนี่ยสามารถที่จะเขียนโค้ดนะคะ หรือว่าสร้างเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อให้คนในองค์กรใช้ได้เลยค่ะ อย่าง Tangerine เองนะคะ ก็มีอีกหนึ่ง Product เหมือนกันค่ะ ที่ชื่อว่าแทนใจแชทนะคะแทนใจแชทตัวนี้นะคะ จะเป็นผู้ช่วยค่ะ ที่จะไปเรียนรู้นะคะ เนื้อหาหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในส่วนของงาน HR นะคะ การลาวันหยุดสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ หรือการเข้าถึงข้อมูลที่ทางบริษัทเนี่ยต้องการก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือพัฒนาไปมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวแทนใจแชทเองเนี่ยก็เป็นการเรียนรู้ในส่วนของ AI เหมือนกันนะคะ เขาสามารถที่จะถอดข้อความจากรูปภาพนะคะ หรือว่าสร้างรูปภาพให้เราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวแทนใจแชทนะคะ สามารถไปติดตามได้ในส่วนของเพจ Facebook นะคะ Google Cloud by Tangerine ค่ะ หรือเดี๋ยวเฟิร์นจะแนบอีเมลของแทนใจไว้ให้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเขียนอีเมลมาขอรายละเอียดจากพวกเราได้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดในวันนี้ค่ะ หวังว่าการใช้งานตัว Google Drive นะคะ ที่เป็น extension ที่อยู่ใน Google Chat จะช่วยให้คุณเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในเดือนถัดไปกับ Tips and Tricks ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ